สวัสดีครับทุกคนครับ วันติ๊ดตี้ 9 นี่นะครับ มาแอ่วถนนคนเดินเจียงฮายนะฮะ
เอารถแบบนี้ไหม
นี่คือตางเข้าตางหน้านะครับ เป๋นโซนของกิ๋นนะครับ ของกิ๋นจะนักมากๆ ใผตี้มานะ อย่ามาจอดข้างในนี่เลยนะ เป๋นลานจอดรถนะครับ 40 บาทนะ จอดใก้ๆ อันนี้เลยนะครับ มีขนมเยอะๆ นะครับ มีหลายๆ คนบอกว่าให้ถ่ายของกิ๋นพ่องนะครับ ถ่ายของกิ๋นให้ดูครับทุกคน ของกิ๋นมีเยอะครับ แต่วันนี้คนนักแต๊นะครับ วันนี้ฝนบ่ตกเลย เดี๋ยวถ่ายของกิ๋นให้ดูครับ มีเยอะครับของกิ๋น มีถ่ายเร็วๆ ให้กับทุกคนได้ดูเลยนะครับ มีขนมโตย นี่ข้าวโพดครับ นี่ของกิ๋นด้านนี้ก็มีเยอะครับ โอ้ นี่ของกิ๋น ซูชิ นี่นะของกิ๋นครับ ของกิ๋นมีเยอะ มีสองฟากนะครับทุกคนครับ นี่อาหารเมืองอยู่ตรงนี้ โอ้ ซูชิครับ หมูถังครับ หมูถัง นี่เวลา 5 โมงป๋ายนะครับ โอ้ นี่หม้อนี่ หมูแกะนี่ ก็ก้ามาก้ากับพร้อมขายนะครับ วันนี้เป๋นวันตี้ดีมากๆ เลย ฝนบ่ตกครับ โอ้ ของกิ๋นจะนักมากๆ เลยนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาแอ่วกั๋นนะครับ ถนนคนเดินเจียงฮายนะฮะ นี่ครับ โอ้โห คนนักขนาดครับ ดู ทุกคนดูฮะ อันนี้มาโซนนะ ลานหน้าเวทีนะครับ ขายยาส้มตำนี้ฮะ แนะนำเนี่ย ยำหมูนะฮะ นี่มีหมูกรอบด้วยนะครับ ก็จะมีลานหน้าเวทีนะครับ นี่ทุกคน ใผมาก่อนได้ก่อนฮะ ตอนนี้เต็มแล้ว โอ้โห ตัดอย่าง 5 โมงเลยเนี่ย คนเต็มเลยนะครับทุกคน นี่ฮะ โอ้ สุดยอดเลย เยอะขนาดเลย ของกิ๋นก็อยู่ข้างๆ นี่นะครับ เลือกซื้อได้เลย ข้างหน้าก็เป๋นลีลาศนะครับ ของกิ๋นนักแต๊ๆ ครับ อันนี้ก็จะเป๋นโซนตี้สี่แยกนี่ละนะครับ แยกไฟแดงนี่นะครับ ก็จะมาจุ่มกั๋นตี้นี่นะฮะ ตี้ต่างชาติก็มาแอ่วนักขนาด นี่ ป๋าไข่ครับ นี่ป๋าไข่ นี่ฮะ นี่ร้าน โอ้โห คนนักขนาดเลย พ่อแม่พี่น้อง นี่ฮะ คนนักขนาดเลย ที่ร้านกับข้าวนี่คนนักแน่นๆ เลยครับ นี่เดินมาดูผ่อสินค้าพ่องนะครับ แหม อันนี้โห 5 โมง แดดฮ้อนนะ คนก็นักแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายลงเลยนะครับ ให้ทุกคนได้ดูว่าแล้วก็มาแอ่วกั๋นนะฮะ นี่ สินค้านัก ของขายนักครับ โอ้ มีตี้ระบายสีตวยฮะ นี่ โอ้โห 25 บาท เดี๋ยวจะดูดวงได้นะฮะ โอ้โห วันนี้สินค้าขายเต็มเลยครับทุกคนครับ เยอะเลย คนอยู่ตั้งแต่ 5 โมงแล้วเนี่ยนะครับ นี่ป๋ากัดครับ
มันจะใหญ่ขึ้นไหมเนี่ย
สวยงาม โอ้โห ส่วนผลมงผลไม้ โอ้ย คนเยอะแต๊วันนี้ โอ้ ของขาย วางเรียงยาวเลยครับ วันนี้ทุกคนได้ซื้อเยอะแน่นอนนะฮะ ของขายเยอะ ต่างชาติก็มาแอ่วนักครับ
อ๋อ นี่เข้านี่เลย
นี่ฮะ ก็มาแอ่วกั๋นได้ครับ วันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศประมาณนี้แล้วกั๋นนะครับ มาแอ่วกั๋นได้ตี้ถนนคนเดินเจียงฮาย วันเสาร์นี้นะครับ